สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่า สมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมานะครับคำนวณสูตรนะสองตัวบนตรงๆนะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่อีกนะสมาชิกนะนอกจากที่เมื่อวานนี้ นะครับลงชุดสองตัวล่างสูตรใหม่ไป วันนี้ก็มาดูสองตัวล่าง นี่สองตัวบนสูตรใหม่กันบ้างนะครับ คำนวณดูให้ งวดแรกนะครับ เป็นคู่ชุดสองตัวบนตรงๆนะหลักสิบบนนี้ตัวเดียว หลักหน่วยบนนี้สองตัวมาหนึ่งตัวจับคู่ชุดได้สองคู่ชุดแบบนี้ นะครับ <coughs> อันนี้ก็คือผลออกนะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับ ยังไงผมก็ ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันครับช่องแอดทร นักคำนวณช่อง YouTube นะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมนะแอดทร ได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆนะครับให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับ สองชุดนะครับ <coughs> จับคู่ ก็จะได้สองชุด เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะ ให้สมาชิกนะครับ ใช้ดุลยพินิจของแต่ละท่านนะครับ เพื่อไปประกอบการตัดสินใจตามสูตรที่ผมคำนวณนะฮะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้นะครับ เอาไปดูงวดแรกนะสูตรสองตัวบนตรงนะหลักสิบบนตัวเดียวได้เลขเจ็ด หลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้เก้ากับสองนะครับ จับคู่ชุดได้เจ็ดเก้าเจ็ดสองนะพอออกเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสิบบน เจ็ดนะครับหน่วยบน เก้า เข้าคู่ชุดนี้ฮะ เจ็ดเก้า ที่สิบหน่วยบน ดูงวดที่หนึ่ง อ่าหลังจากฝนตกก็มีแมลงเม่าฮะเยอะเลยนะครับ <laughs> แมลงเม่ามดนะประมาณนี้ นะเยอะเพียบเลย ถ้ามีมดมีอะไรรบกวน หน้า กล้องก็กราบขอโทษขออภัยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะ มดแมลงเนี่ยอย่างเงี้ย เยอะเลย เป็นหวัดเป็นไข้นะโดนฝน อ่ะงวดที่สองฮะสูตรหลักสิบบนได้เลขหกฮะ หลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้สามกับหกจับคู่ชุดได้หกสามกับหกหกครับดอกศูนย์หกสามสิบบน หกครับ หน่วยบน สาม เข้าที่หกสาม สิบหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่สอง <coughs> กูชุดบนนะครับสูตรใหม่นะครับลงให้งวดแรก เอามาดูงวดที่สองครับงวดที่สองสูตรหลักสิบบนตัวเดียวไอ้งวดที่สามสูตรหลักสิบบนตัวเดียวได้เลขเก้า หลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้สองกับห้า นะครับ จับคู่ชุดได้สองคู่ชุดฮะได้เก้าสองกับเก้าห้าก็ดอกสามเก้าห้า ก็ สิบบนมาที่เลขเก้าหน่วยบนก็มาที่เลขห้า นะครับก็เข้าที่เก้าห้าชุดที่สองนะครับที่สิบหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่สาม ต่อกันงวดที่สี่ฮะ งวดที่สี่สูตร อ้าวแมลงทำไมมาเยอะจังเนี่ย เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะสมาชิกนะ <laughs> อ่ะมาดูต่อกันงวดที่สี่ครับงวดที่สี่สูตรหลักสิบบนได้เลขศูนย์ หลักหน่วยบนนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับได้สามกับหกนะครับ จับคู่ชุดได้สองคู่ชุดฮะได้สูตรสามกับสูตรหกนะครับผลออก หกศูนย์สามนะครับ ก็สิบบน มาที่เลขศูนย์ หน่วยบนมาที่เลขหกนะครับ เอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ โอ้โทษทีครับสมาชิกมาที่เลขสามโอ้เบื่อแล้วอันนี้มันมาครบเลยนี่ว่ะ อ่ะ คู่นี้ฮะ ศูนย์สาม ยังลบมาลบก่อน <laughs> ไอ้หกที่มันมาที่หลักร้อยนะ แต่ก็ไม่เอาฮะเอาเฉพาะหลัก ไอ้ สิบหน่วยนะ วงกลมผิดตัว นะวงกลมหลักร้อยเฉยเลย <coughs> อ่ะ สิบหน่วยบนอ่ะถูกฮะ อ่ะสมาชิกท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชม ในคลิปนี้สูตรสองตัวบนตรงๆช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะ สูตรนี้ นะ ผมลงจริงให้เป็นงวดแรกนะครับผมลงจริงให้เป็นงวดแรก ฉะนั้นสมาชิกพิจารณาเอานะครับถ้าไม่ชอบสูตรใหม่ หรือถ้าไม่ชอบสูตรประเภทนี้ก็มองผ่านได้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรหลักสิบบนได้เลขสองหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับเก้า จับคู่ นะครับได้สองคู่ชุดฮะได้สองหกกับสองเก้า ผลออกหกสองหกครับ สิบบน โอ้เอาอีกแล้ว <laughs> จะมาวงผิดตัวอีกแล้ว โอ้ เออทำไมมันสมอง อยากจะเสื่อมละความจำอยากจะสั้น <laughs> ก็เข้าตัวนี้ฮะนะครับ สองหกนะครับสูตรใหม่แล้วพอพี่น้องเอ้ยสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ อ่ะถูกฮะ เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะ ที่คิดวิธีทำนะครับ นี่ฮะ <coughs> สูตรสิบบนตัวเดียวนะครับ หน่วยบนสองตัวนะครับเอาดูสิบบนตัวเดียวฮะวิธีทำ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง ครับ หลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลัก หมื่นหนึ่งครั้ง บวกหน่วยบนสองครั้ง บวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวท้าย ครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกเจ็ดคงที่นะครับได้สิบบนตัวเดียว อ่ะบวกกันดูฮะเก้าเก้าลงท้ายเลขแปดนะครับ เก้าเก้าลงท้ายเลขแปด แปดบวกหกลงท้ายเลขสี่ ห้า สี่บวกหกลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสี่ลงท้ายเลขสาม สามบวกเจ็ดคงที่นะครับลงท้ายด้วยเลขศูนย์อ่ะสิบบนศูนย์ตัวเดียวฮะตามสูตร <coughs> ถ้าชอบก็แคปสูตรไว้ฮะถ้าไม่ชอบมองผ่าน หลักด้วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับวิธีทำฮะ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักหมื่นสองครั้ง บวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง อีกหนึ่งครั้ง นะบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่ เอาบวกกันดูฮะเก้าเก้าลงท้ายเลขแปด แปดบวกเก้า ลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดลงท้ายเลขสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ลงท้ายเลขห้าฮะตำแหน่งแรกหลักหน่วยบนห้าบวกเพิ่มเป็นสามได้เลขแปดอ่ะ หน่วยบนได้ห้ากับแปดนะครับ สิบบนได้เลขศูนย์ตัวเดียวอ่ะถ้าชอบก็แคปสูตรไว้ไม่ชอบมองผ่านนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สองตัวบนตรงนะครับสองชุด วันนี้ศูนย์หลักสิบตัวเดียวนะ หน่วยห้ากับ แปดนะฮะจับคู่นะครับได้สองคู่ชุดนะครับ ก็จะได้ ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดอ่ะใครชอบศูนย์ห้าศูนย์แปดค่อยแคป capture ไว้แคปสูตรไว้นะใครไม่ชอบมองผ่านนะครับไม่ต้องแคปนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งทับสี่ทับหกเจ็ดนะรอลุ้นกันสองชุดนี้จะมาไหม ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดอ่ะขอให้สมาชิกทุกท่าน นะครับเฮงๆปังๆขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ